ตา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  ตาตาตา ตาตาตา สวัสดีค่ะพบกับสีไม่พักสอกันค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนย้อมสีตัวดินปั้นตัวหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นชื่อของสำหรับช่องเราเลยนั่นก็คือขี้ยางลบค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้อมสีให้ขี้ยางลบเขากลายเป็นสีขาวเนาะก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์เดี๋ยวมาดูเพื่อนก่อนเราก่อนเลยดีกว่านะ อันนี้คือกล่องดินสอเรานะ ในนี้มีหลายอย่างเลยโอเค เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวกระเป๋าก็โดนใส่ก็ตื่นไป
ค่ะวันนี้เพื่อนแขกรับเชิญนะคะ เราก็จะเป็นค่ะแม่ลูกดกแห่งเมืองสีแฮ ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรคะแม่ลูกดกสีแดง อันนี้นะคะเราจะมาสอนทำขี้ยางลบย้อมสีกันนะ อย่างอื่นเราต้องไปดูอุปกรณ์เลย ทำให้มาพาฉันออกไปจากนี้นี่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 ล้มเลยว้ายว้าวว้าวว้าว ค่ะเราเดี๋ยวเราจะจัดการในส่วนตรงนี้ให้สงบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันค่ะ อย่างแรกค่ะต้องมีกระดาษนะคะ ส่วนที่สองนะเราก็จะต้องมี ค่ะตัวนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือขี้ยางลบเนาะเดี๋ยวขอหยิบก่อน นี่ คือเพื่อนๆคงสงสัยแล้วสิทำไมขี้ยางลบเราเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆก็เพราะยางลบเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องหาเนาะ ค่ะถ้าสมมุติใครนะคะ อยากดูการทำขี้ยางลบสามารถเข้าไปดูได้ในคลิปเก่าของเรานะคะ ในช่อง CH ในช่อง Osaneemas Chantanavorawat นะคะ กับคลิปเก่าๆของเราค่ะขี้ยางลบแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่เราจะต้องมีนะคะ เป็นตัวสีขาวๆค่ะ ที่สำหรับ ลบคำผิด กับปากกานะ นั่นก็คือลิควิดนะ เราจะใช้เป็นเพนเทลนะคะ เพราะเนื่องจากแห้งง่าย หรือจะแบบแห้งช้าก็ได้ มันจะได้เนื้อกว่า เนาะอันนี้นะ ตอนแรกเราผสมลิควิดเข้าไปแพ้ มันก็ไม่ใช่เนื้อขี้ยางลบแท้แล้ว แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ดินน้ำมันเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะติดมือก็จะอย่างนี้นะ สูตรนี้ก็อาจจะติดมือเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ใช่ พวกเราสงบกันแล้ว ฉันไปนอนก่อนนะอ้าวไปไหนอย่าเพิ่งไป ก็ได้ฉันอยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปนอนแล้ว โอเคแม่ลูกดกแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย ค่ะเราก็ไม่อยากย้อมสีขี้ยางลบมากเนาะแล้วก็เลยเอานิดเดียว ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บขี้ยางลบก่อนเนาะ เพื่อนๆนะคะ จะต้องมีไม้ด้วยนะคะ เพื่อ ไม่ให้มือเราเปื้อนนะ คือตอนนี้ที่ทำไมเราถึงมีปากกาเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราขึ้นชั้นที่ต้องใช้ปากกาแล้วเนาะเลย ทำกันเลยดับแรกค่ะเราจะเอาลิควิดนะคะมาเขย่าก่อนเผื่อหมึกจะออก ค่ะแล้วก็บีบลงไปเลยหมุนหมุน ให้คือประมาณเนี้ย ค่ะเราต้องรีบๆทำนะเพราะแห้งเร็วมากชุบลงไปเลยค่ะก็ใช้ไม้เนี่ยนะคะ ให้ทั่วๆเขาหน่อย เห็นไหมชุ่มแล้ว เห็นไหม คือต้องทำอย่างน้อยอ่ะ คือให้พอทั่วๆมันคือประมาณเนี้ยถ้าไม่ครอบคลุมก็ไม่เป็นไร เนาะเราเคยทำครั้งหนึ่งอ่ะไม่รู้นะปริมาณเท่าไหร่นะโอ้ยเข่าวิ่งเลยอ่ะ เขาค่อยๆนวดนะค่ะสูตรนี้อาจจะติดมือนะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะติดมือก็ เดี๋ยวเราจะสอนนะทำให้มันไม่ติดมือเนาะ เดี๋ยว <laughs> ทำเรานวดตัวนี้เข้ากันนะแล้วจะได้ แล้วเดี๋ยวเราจะถอนทำให้ไม่ติดมือด้วยนี่ไงติดมือละ นี่ตัวนี้ก็ยืดแล้วเห็นไหม นวดนะ ก็ให้มันใกล้เคียงกับสีขาวมากที่สุดเนาะ ก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆนะคะอยากให้เป็นสีขาววิ่งอะไรก็ทำอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ นวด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  ก็ใกล้เคียงกับสีขาวแล้วเนาะ เราก็ทำแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวจะสอนทำให้ไม่ติดมือด้วยเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะเราก็ต้องมีแป้งนะ แป้งอะไรก็ได้ แล้วก็มาเทเลยบนนี้เลยเนาะ พอสมควรไม่ให้แข็งเกินไป ค่ะแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยคลุกเหมือนเดิมนะ คลุกคลุก ก็ค่อยๆนวดเขานะ คือสูตรนี้จะทำให้เนื้อที่ยางลบเนี่ยแข็งเหมือนกันนะ แต่ ถ้า คือแบบใส่แป้งพอประมาณจะทั้งนุ่มและไม่ติดมือด้วย นะก็ขึ้นอยู่กับแป้งแต่ละตัวนะว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ค่ะพอเราใส่แป้งเยอะแล้วเนี่ยมันเหมือนจะไม่เข้ากันเหมือนสลามแล้วนะ คือถ้าเป็นสลามเนี่ยเนื้อเขาแบบ ทำแล้วจะไม่ค่อยนั่นเนาะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น คลิปหนึ่งนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆอยู่ในสองอันเลยเนาะใช่ไหม ใช่ฉันง่วงแล้วกลับแล้วนะอ่ะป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 ะ ฉันจะช่วยเอง ชิฉันจะได้ไม่ต้องเห็นเหม็นขี้หน้าเธอปิ๊ แล้วคุกเลยครับพี่ชมพู่ค่ะเราจะคุกกันเลยนะค่ะเราอาจจะคลิปนานไปประมาณ6 นาทีแล้วเนาะ ก็ต้องเสียเวลาอย่างมากที่ทำให้เพื่อนๆต้องเสียเวลาเนาะค่ะแล้วก็ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเหมาะสมนะจนกว่าเพื่อนๆต้องการเนาะใช่ไหมอ้าวล้มเลย ค่ะแค่นี้เราก็จะได้ยางลบที่เหมือนสีขาวแล้วเนาะคล้ายๆนะยิ่งใส่แป้งเข้าไปยิ่งทำให้สีอ่อนลงเหมือนกัน ถ้าวันนี้ขอเจอการย้อมสีขี้ยางลบให้เป็นสีเทาขาวๆหน่อยนะแล้วก็สอนทำให้เนื้อเขาไม่ติดมือด้วยนะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ